เอา เฮ้ยเออว่ะเพิ่งกดลืมอ่ะอ่ะตัวนี้มันไอ้นี่นี่ว่ะลืมอัดที่หลัง ลืมกดอัดเสียง
新たなターゲット緊急設定。
เอาแล้วปลาไหลปลาไหล
ถ่ายรูปขาปกเลยปะ
ジュラトドスを狩猟
เอ็มเดี๋ยวไปถ่ายรูปขาปกกันเลยปะ
注意を。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดำ เฮ้ยจะตายแล้ว
เฮ้ย ทำไมเยี่ยซี่พี่วะ
ไม่ไม่ใช่ดำอย่างนั้น
うまく回避すれば体力を温存できます。スタミナが回復しにくくなっているようです。
เฮ้ยมีแมวด้วย
เราจะเข้าสู่วิถีดาบพิการแล้ว
水属性やられの影響ですね。
อะไรพี่
เฮ้ยทำไมตัวมันดูดลงไปในโคลนน่ะ แค่เดินเฉียดเฉยๆมันโดนดูดเข้าไปในโคลนเฉยเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเนี่ย
อ่ะเข้าได้แล้ว
โอ้โห เฮ้ยกอดได้ นี่ขอสักครีบนึงเหอะไอ้ปลา ฮะมีอ่ะจะเอาเก็บเอาไว้ไหมครีบเนี้ยฮะขอหน่อยได้ปะล่ะ
振り落とされてしまいました。諦めずに何度でも狙っていきましょう。
ไอ้ โอ้ยเหนื่อย หมดแรง หมดแรงตรงหน้าพูดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรวะเนี่ย
มีอะไร
การโจมตีที่รุนแรงนั่น อะไรกัน
เฮ้ยใครฟาดกู
ใครฟาดไม่มี
ไอ้สารเลย
ใครฟาดอะไรไม่มี
ตีกูลอยเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ย
ยก ยกซูมไปตรงช็อตนั้นเลยนะช็อตที่มันตีตูดกูลอย เฮ้ยฟิล์มกูติดโอ้ย
โอ้ยติดโคนเหมือนกันโอ้ย ติดโคน โอ้ย โอ้ยดับ โอ้ยอ่ะสู้ลำบากเหลือเกิน อ่ะ ไม่ชอบเลย โอ้ โอ้จบก่อนจบก่อนจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เฮ้ย ขึ้นบกมาสักที
พูดตาย
เอ้ยโดนโคลนดูด เอ้ยโคลนดูดแล้ว โอ้ยโคลนดูด เดี๋ยวมันมีสายฟ้าออกมาด้วยโอ้
เดี๋ยวทำทำ part broken ได้แต่ไม่เห็นมี มีอะไรแล้ว แม่งต้องมองดีๆอันไหนโคนอันไหนหินนะ
เอาเรียบร้อยลงโคลนไปแล้วตู Bruh. อ๋อเหนื่อยหมดแรงฮึบเออ เฮ้ยมันก็มีขานี่ว่ะ
มันไม่มีปลาตีน
ปลาตีนปลาตีนจริงด้วยมีขา
เนี่ยปลาตีนไม่มีค่าปลาตีนมันใช้คีบฮัลโหล
อันนี้มันอันนี้มันปลาตีนจริงๆอ่ะ มันอันนี้มันเป็นปลาตีนที่มีตีนจริงๆอ่ะ อุ้ยติดด้วย อยู่กับเราก่อนอยู่กับเราก่อนขอสักครีบนึง
ก็มันอยู่ดี
ขอสักครีบนึงขอสักครีบนึง
เพราะงั้นกูไม่ค่อยอยากใช้เกตตอนเพราะจังหวะจะตีแม่งก็
อุ้ย
ไปตรงอื่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันล่วงอ่ะ โอ้ยใครตีกู
มันเป็นเวรกรรม เฮ้ยไอ้ฟิล์ม
เฮ้ยมันม้วนตัวอีกแล้ว
ไม่เอา shock trap มาว่ะลืม
อ้าวฉันจะตามตายเลยนะน้อง
โอ้ย
ให้กลับไปเอาไปละ <laughs> อยู่แค่นี้เองอ่ะ
ตีไปเอาได้ก็ไปเลยครับ
กลับไปแล้ว
ไอ้เอ้ย ตีฉันเหรอ
ทำไรอ่ะ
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 เห็นนะทำไรอ่ะ
แย่แหละ
ฉันไม่รู้ฉันตกปลา
ใส่
เกม
ใส่แตกแล้วไม่ต้องเลย
ฉันไม่เกี่ยวฉันตกปลา จะว่าตกปลาไหมว่าตีปลา
เอ้ยมึงเอาอีกแล้ว
ผมไม่รู้ โอ้ยมึงก็ผลักลงโคลนจังเลย เฮ้ยลงโคลนอีกแล้ว
โอ้ยมันสะกิดกิ้งกิ้งกิ้ง
เฮ้ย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 โอ้โหตีไม่เข้าอีกแล้ว เฮ้ยโดนแล้ว ตาย ตาย
やりましたね。
ตายไปมึงอ่ะตายตาย
では。
ตาย แม่งผลักกูลงโคลนจังเลย ไม่เคยคิดชีวิตนี้ก็จะมาซกมกอะไรขนาดนี้ ไอเนี่ยแถวนี้มันทำงงจังวะ นี่ไงนี่ไงเริ่มเริ่มเจอละรอยเท้าที่ไม่รู้จัก ไปนำไปเลยเจ้าหิ่งห้อย กระตีน งุ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมันเหมือนมันเลื้อยได้เลยเป็นกระรอกเหรอ กระรอกยักษ์ เฮ้ยเป็นกระรอกแล้วอย่างเงี้ย เฮ้ยมันเร็วอ่ะมันเร็วซะด้วย เอาไงทีนี้
อ่ะสู้แล้วล่ะ
ครับใช่ครับ
มาช่วยไหม
เฮ้ยเจ็บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยถึงตายถึงตายเนี่ย
注意してください。
เฮ้ย โอ้โห โยเลือดมึงอะไรขนาดนั้น
攻撃を受け続けると気絶することがあります。身動きが取れなくなるので注意してください。
โอ้
เออแล้วแล้วเอาแล้วเอาเกมตอนไปสู้โทบิไอ้เฮียสู้ได้ไหม
โอ้
ช่วยลูก
โอ้โหหาง มันบิลิบิลิ
ฉีกไปทางนี้เฉย
เปียว
หางมันเปียเปีย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโดนหางฟาดไปยังไม่เจ็บเท่ากับมันอะไรนะเอาตัวมาชน เอ้ยเกาะหลัง ขอสักที อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆวะทิมไป เออระเบิดจากภายใน
เอ้าอยู่ดีๆอยู่ดีๆแม่งตีกูเฉย
เออเออเออ เออเออเออโดนไป โอ้ยเจ็บโอ้ไม่ไม่ใช่ไอ้มันโอ้โห เฮ้ยตรงนี้มัน ตรงนี้มันตรงนี้มันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ล่อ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 ตรงนี้มันยิงหินได้ เฮ้ย โดนหาง ลุมสกรรม เสียบ ขอขี่หน่อย ขาข้างเนี้ย ฉันขอนะ
ล่อไปสักไกลเลยอีว่าเอ้ยไม่ถึง แม่งพอพอได้ชาร์จพอได้ชาร์จขั้นสุดท้ายเฮียแม่งล่อไปล่อไปสักไกลล่อไปล่อไปสักไกลล่อไปสักไกลล่อไปสักไกล ไม่ทันละ
เฮ้ย
ไม่
เจ็บเต็มหาง เฮ้ย
ไปไกลเลย
ฮึบ เฮ้ยหาง โอ้โห
อืม
บิลิ
แรกแรกแรก
เป็ดนี่ไงขึ้นได้สักที เออ รู้หลักการในการโดดแล้วมันต้องโดดโดดสับ
ไม่ได้สน
อ่า
นี่ เราลืมกินข้าว
อ๋อหาง ทิ่มตูด เบิร์น โอ้โห เฮ้ยยังไม่ล่วง ยังไม่ล่วงกันขออีกทีทิ่มตูดเบิร์น ระเบิดตูด โอ้โหมันกำลังแทะเลย โอ้โหเหยียบเกตากัสโอ้โหแทะ โอ้ เละเต็มหัว โอ้โหมันเคลี้ยงใส่ โคตรตัด เอาอาจารย์นัส พร้อมไปครับ เมื่อ เอส โอ เอส ได้เราก็จะทำการเพื่อนๆยังมี
เฮ้ยดาบคู่อ่ะ บ้าบอเขาใช้ดาบคู่
เฮ้ยเต็มหาง ขอห่างได้เปล่า ขอห่างได้เปล่าจนัส
เต็มหางเดี๋ยวหางจะโดนหน้า
เฮ้ย เกาะปลายหางมันไอ้นี่ไป โอ้ หลังเลยแล้วกัน โอ้โห โอ้โหเนื้อดีเนื้อดี โอ้โหพลาดมา อึ๊บ โดด ทิมขอน่องหน่อย ทิมน่อง ทิมน่อง ฝากที่เหลือด้วยโจ ไปฮิวก่อน
อะไรวะน่า
โอ้โหอะไรนั่นน่ะลูด โอ้โห มาเลือกนี่มัน รีไวเฮโจ
ดีไวที่แม่งเองอะนะ
ฮ่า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 
โคตรตลกเลยครับโอ้ โอ้ก็อะไรเนี่ยคิดไม่ถึง อ้า ฉุดอย่าฉุดลงมาเฮ้ยเฮ้ย
นี่
นั่นไงเรียบร้อยโอเค
ไปแล้ว
เรียบร้อยค้างคือจบชีวิตนั่นแหละครับ
มีคนตาย
อะไร เอ้า
ไปไหนวะน่ะ
ไม่โดน ไม่โดน ทางลาด เล่นทางลาด ฮึบ อ่ะ ใส่ทางลาดยังไม่พอ ฮึบเออไม่ติด
มันอืม
เอาเลยบีบายเฮโจ โอ้โหไกลไป โอ้ดาบอะไรนะวะพี่ดาบอะไรวะนะพี่ ดูเงิน ดูเงินมากเลย
ดาบคุกกี้
โอ้โห ตายแล้ว กล้องบังอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยมันมันกลางปีก มันกลางปีกได้ด้วย เฮ้ยขอตีเต็มหน้า โอ้ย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 จะตายแล้วจะตายแล้ว โดนมันเหยียบ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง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 หิวอยู่หิวอยู่หิวอยู่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ทางมันแคบ มึงไล่งับกูรัวๆเลย ยาหมดแล้วไม่มีวัตถุดิบอะ
อ่ะเทียบไปเลย
เดี๋ยวไม่ซื้อยา
เหี้ยโดนหน้าโจรเต็ม แม่ง เฮ้ย เรียงอย่างวะนะ
เฮ้ยไอ้น้ำมันลาโทส เอ้า
อ้าวเรียบร้อย
เดี๋ยว มันเดินชนทีเดียวตายเลย นนั่นแกแค่เดินชนเองนะ
อ๋อรู้แล้วอยู่ไหนเห็นไหมวะ
อ๋อนอนนอนน้องนอนอยู่
อยู่ไหนอะ
น้องนอนอยู่ จับได้ปะมันมันจับได้ปะ
จับได้ ถ้ามีของ
ตอนเนี้ยเหรอ
นอนอยู่อะจับได้แต่กูหาไม่เจออยู่ไหนวะ
นะ
นะ
เอาไหมส่งไปข้างล่างไหมฟิล์ม
ฮะ
ส่งลงไปข้างล่างป่ะ
เอาดิ
อ่ะจงดู
เอ๊ะ
ไปเลยปิกาจู
โอ้แต่มันเลื่อน แล้ว
ปิกาจูหล่นลงไปแล้ว
เราก็ลง ลงไปด้วยสิ
ได้ยินแต่เสียงหาตัวไม่เจอ โอ้ จำแต่รู้สึกว่าอยู่ใกล้แถวนี้
ไอ้ไอ้ ไอ้โอ้
บนอยู่บน
นี่ไง
โอ้ยมันสะเทือนมันสะเทือน
มันจะเรือนมันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพื้นโยกพื้นโยก
ขึ้นมาตรงฝั่งไม้อะ
เรียนเหลืองโลด
ตรงนั้นวางไม่ได้ โอเค ละ เอาจิ้มไฟจับสัตว์
เออ นี่นี่อีกทีนี่ได้อีกทีเดียว quest จะ fail เลยใช่ไหมเนี่ย
ได้ถ้าตายทีนึงจะเฟล
แต่ใช้บอมกูหมดแล้วนะ <laughs> นี่คือนี่คือเป็นสุดท้าย
อย่าจบแล้วครับสำหรับ quest อาจารย์ อย่าแม่งตายไปตั้งสองรอบ อ่ะแม่งแรงยิ่งหายเลย เนี่ย ตายเพราะท่าแปลกๆอย่างแค่เดินชนเนี่ยเดินชนทีแม่งเล่นตั้งกูตายเลยแรงยิ่งหาย ครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปแล้วครับ